ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 4 ของนางสาวสุภาวินีเต้จันทร์ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านโนนโก อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5
ประวัติส่วนตัว นางสาวสุภาวินีเต้จันทร์ จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี วิชาเอกสังคมศึกษา เกิดเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 2533 ปัจจุบันอายุ 31 ปี ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านโนนโก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษา สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนบ้านทรายมูล อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ระดับมัธยมศึกษา สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนน้ำพองศึกษา อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ระดับปริญญาตรี สำเร็จการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย หมวดที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ข้อที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการครู ข้อที่ 2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าได้เห็นความสำคัญ เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี ข้อที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาวิชาชีพ และทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้โดยยึดหลักความสามัคคี ข้อที่ 4 ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้อที่ 5 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพครูได้เป็นอย่างดี ส่วนการปฏิบัติตนข้อสุดท้ายนั่นก็คือ จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ใฝ่เรียน สร้างสรรค์ ปลูกฝังให้ผู้เรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน หมวดที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ข้อที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะในด้านของการทำงาน ข้อที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน ข้อที่ 3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถในทักษะต่างๆ ให้เหมาะสมกับการเป็นข้าราชการครู ข้อที่ 4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคีและความมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน ข้อที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา สามารถเข้าร่วมและปฏิบัติตนได้เป็นอย่างดี และการปฏิบัติงานข้อสุดท้ายนั่นก็คือ การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการสอนออนไลน์ การติดต่อประสานงานกับนักเรียนและผู้ปกครอง
การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 นี้ ขอขอบพระคุณ นางพิมสุภาเจียงภูเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนโก ประธานกรรมการ นางวนิดารัตนรุ่งโรจน์ ศึกษานิเทศกรรมการ และนายสนิทอ่อนสา ครูโรงเรียนบ้านโนนโก กรรมการและเลขานุการเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ค่ะ